ขออนุญาตถามเรื่องพี่อ้อม
พี่อ้อม
ใช่
แกเป็นยังไง
ล่าสุดเพิ่งเจอกันเดือนก่อนนู้นเนาะ ก็สุขภาพจิตสุขภาพกายก็ดีนะ
ค่ะ
ค่ะ
แกเป็นไรหรอ <laughs> ทำไมต้องถามอย่างนั้นแกเป็นอะไรอ่ะ
เศร้า
เออเห็นว่าเป็นซึมเศร้า
ซึมเศร้า
อะไรอย่างงี้
โอ้ย ฉันเพิ่งรู้จากเธอเนี่ยนะซึมเศร้าอะไรตอนที่ฉันไปคบไม่ไม่ไม่ใช่ตอนที่ฉันไปคุยกับเขาเขายังไม่ซึมเศร้าเลยเขาคุยอย่างเดียวเลย ฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้าไม่ใช่ข่าว <laughs> อ๋อเหรอ
คือไม่แกไม่ได้พูดไม่ได้แบบ
ใช่ตอนตอน
ปรึกษา
คือเหมือนนัดกันตอนนั้นประมาณเดือนกว่าไปนั่งดื่มกาแฟกันก็
ค่ะ
อืม
คุยเรื่องสัพเพเหระอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยเป็นไงเป็นไงอัปเดตกันหน่อยซิอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เจอกันเลยเพราะจุดโควิดเนี่ยต่างคนต่างกลัวกันไง
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีโทรคุยกันว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราได้สังเกตไหมคะ ว่าแบบว่า
ไม่นะตอนที่คุยกันน่ะเขาคึกคักกว่าฉันอีก
เหรอ
ฉันคิดว่าฉันเป็นซึมเศร้าเขาเขาไม่น่าจะเป็นซึมเศร้าแต่คิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับดีขึ้น
ค่ะแกพี่อ้อมแกอยู่กับใครยังไงบ้างคะพอทราบไหมคะว่าแบบว่าให้ให้เขาแบบเออ
<laughs> เดี๋ยวก่อน พี่อ้อมแกอยู่กับใครยังไงบ้าง
หมายถึงว่าแบบมีคนแบบดูแลใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็น่าจะมีเพื่อนสนิทดูแลอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องห่วงพี่อ้อมเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาเขาคือแมวเก้าชีวิตไม่ต้องห่วง เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ <laughs> ตอนนี้เราต้องห่วงตัวเองกันนะคะ
หลังจากนี้เราจะโทรหาพี่อ้อมไหมคะว่า
หลังจากที่ต้องโทรเลยเพราะว่าทำไมเธอไม่อัปเดตฉันเลยฉันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะตอนที่เจอกันไม่เห็นเธอบอกเลยว่าเธอเกิดเหตุซึมเศร้าซึ่งฉันน่ะควรจะเป็นซึมเศร้ามากกว่าในตอนนี้
เพราะอะไรพี่เอกถึงคิดว่าตัวเองต้องเป็นซึมเศร้ามากกว่าเขาอะเออ
เออ
ไม่เพราะว่าคือหนึ่งเราตอนนี้เราค่อนข้างเลือกงานแล้วก็เราทำงานน้อยลงถูกไหมแล้วก็อีเวนต์เป็นหลักแล้วก็มีงานนิดหน่อยแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
หลังๆก็เลยแบบหาเวลามาออกกำลังกายฟิตมากขึ้น
อ๋อ
ใช่ ก็หุ่นเดี๋ยว firm เลย
เออต้องให้ firm นิดนึง
เพิ่งก็เรียกว่าหายไปสามปีตั้งแต่นั้นแล้วก็เพิ่งกลับมาฟิตอย่างนี้ใช่ไหม
กลับมาฟิตด้วยแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้เล่นเทนนิสอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
เล่นเทนนิสทุกวันอยู่แล้วบ้าบอ
เราจะเอาเป็นกล้ามใหญ่ๆไหมคะบึกบึน
ไม่ไม่ lean lean
อ๋อ เอาลี
ลิลลี่นะ
lean lean แบบเซ็กซี่น่ารัก
แสดงว่าอาจจะไม่ต้องมีทงมีถอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เออ
งานถอดเหรอ
ในวัย
ใช่ค่ะ
<laughs> เธอสงสารคนดู
โอ้ย
ไม่หรอกถ้าถอดเป็นแบบนักกีฬาโอเคครับ
อ๋อ
เพราะว่าทุกคนคาดหวังไง อยากเพื่ออยากเห็นพี่เอกกี้แบบถอดอย่างเงี้ย
ใน
ถอดช่วงบนได้แต่ถอดช่วงล่างไม่ได้นะกลัว <laughs> เพราะไม่ถึงขนาดนั้น
ดีใจไหมคะพี่เออเรื่องมาตาลาดาที่พี่อ้อมได้ไปแบบ
อืม
เฮ้ยตกใจนะ
แวบนึงเออเซอร์ไพรส์
เวลาที่แบบว่าอ้อมไปทำอะไรเซอร์ไพรส์เนี่ยมักจะเป็นแบบที่กล่าวขานเนอะ
แขกรับเชิญ
อ่า
ซึ่งแบบปกติเขาจะไม่เล่นเลยนะแต่นี่ด้วยความที่แบบน่าจะสนิทกับจ่าด้วยอะไรเงี้ยก็แบบโดนแบบว่าอ่าไหนๆรับเชิญแล้วก็ไปกันเยอะอะไรเงี้ยก็อ่าจัดไปอะไรเงี้ย
ค่ะ เซอร์ไพรส์ไหมสำหรับเราในแบบมุมเดียวที่เออ
สำหรับเราเซอร์ไพรส์เพราะพี่อ้อมไม่ค่อยได้แบบรับงานเยอะคือสมมติว่าเวลามีติดต่องานมาให้ไปออกคู่กันน่ะ
ค่ะ
สองคนนี้ก็เรื่องเยอะอยู่แล้วเฮ้ยแกไปป่ะแกไปป่ะถ้าแกไม่ไปฉันไม่ไปอ่ะถ้าแกไม่ไปฉันก็ไม่ไปอ่ะถ้าก็ตกลงก็คือไม่ไปเลยทั้งคู่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่แต่ก็เลยเซอร์ไพรส์ว่าอ้าวอ้อมรับเชิญละครโอเคแต่รับเชิญนางไปแหละแต่ถ้าเกิดว่า
พาคนมาไม่ไปเลย
แบบยาวนางคงไม่ไม่เล่นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเราเองอาจจะมีอยากทาบทามเพื่อนให้มาแบบจำแจงเออ
ซีรีส์เหรอไม่กล้า
ใช่ <laughs> ทำไมคะ
ยิ่งยิ่งเพื่อนสนิทหรือว่าคนที่สนิทเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าแบบให้มาทำงานอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะเออแบบเกรงใจเขา
แต่มันก็จะมีการพูดคุยได้ง่ายมากอย่างเงี้ย
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามีบทที่เหมาะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบต้องต้องเป็นอ้อมเลยนะหรือว่าเป็นเพื่อนที่สนิทนะต้องเป็นอ้นหรือว่าเป็นพี่แอนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะกล้าคุยแต่ว่าอยู่ที่ว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่นแค่นั้น
อ่า
อ่า
เออ
อะไรเพิ่มเติม
อยากเห็นบทแบบว่าเล่นคู่กันอย่างเงี้ย
ใครพี่กับพี่อ้อม
ใช่ ต้องมีแบบเพื่อนซีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ รูปชาวแก๊งเดี๋ยวนี้เขาแบบ
เออ
ย้อนยุคเก้าศูนย์แปดศูนย์
เอาไว้เอาไว้ถ้าวันหนึ่งถ้าวันหนึ่งพี่แบบมีความรู้สึกว่าอยากทำละครยาวอะไรเงี้ยอ่ะไม่แน่นะถ้าเกิดว่าวันนั้นวันนั้นมาถึงอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้พี่แบบชิลกับชีวิตอ่ะพี่ไม่อยากมีภาระอะไรมากเพราะว่ามันก็สบายอ่ะสบายของเราอ่ะ
ค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ้าพี่อ้อมฟังอยู่อยากจะฝากถึงที่เรื่องเรื่องที่เป็นโรคซึมเศร้าหน่อยว่าทำไมฉัน
อ้าว
เออให้กำลังใจ
ไม่รู้ใช่ให้กำลังใจอย่างนี้
ก็คือให้กำลังใจอ้อมด้วยคือไม่รู้เลยว่าว่า มีเป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยคือเขาก็จะไม่ค่อยได้บอกอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือเขาจะห่วงเรามากกว่าที่เราจะห่วงเขา <laughs> ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้ให้อ้อมหายไวๆแล้วก็อย่าคิดอะไรเยอะ
จ้ะ
ชิลๆกับชีวิตอะไรเงี้ยฮะ
โอเค
โอเค